สวัสดีค่ะ จากช่อง tew diy นะคะ วันนี้ติ๋วจะมาสอนการทำสายคล้องแมสแบบง่ายๆค่ะ เราจะมีลูกปัดที่เป็นตัวหลักก็คือลูกปัดใสกับอมยิ้มนะคะ แล้วก็ลูกปัดสีพาสเทลนะคะ ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ลูกปัดใสนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ลูกปัดสีพาสเทลค่ะ พร้อมกับลูกปัดอมยิ้มนะคะ แล้วก็ stopper ตัวเกี่ยวค่ะ เอ็นค่ะ เบอร์ 35 คีมสักหนึ่งตัวนะคะ เราดูอุปกรณ์แล้วเราก็มาดูแบบกันหน่อยค่ะ ออกมาแบบนี้นะคะค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ติ๋วจะเริ่มจากเอ็นเบอร์ 35 นะคะ ติ๋วตัดความยาวประมาณ 90 เซนค่ะ เราจะเริ่มกันด้วยลูกปัดเม็ดแรกนะคะ ตรงนี้ติ๋วจะล็อกลูกปัดเอาไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้ลูกปัดเวลาร้อยเม็ดต่อไปมันจะไหลสุดเอ็นค่ะ เพราะถ้าเราร้อยไปพอเรายกเอ็นขึ้นมาลูกปัดก็จะไหลไป ติ๋วจะล็อกด้วยเม็ดนี้นะคะ จากนั้นเราก็เริ่มร้อยไปเลยค่ะ เพราะเรามั่นใจได้เลยค่ะ ลูกปัดเราจะไม่ไหลไปที่ตูดที่ก้นมันนะคะ เราร้อยไปสักระยะหนึ่งสีตามความชอบเลยนะคะ หยิบขึ้นมาร้อยแบบแรนดอมไปเลยค่ะ ค่ะ เราร้อยเสร็จประมาณครึ่งเส้น ติ๋วก็จะมาร้อยอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อให้เห็นลายนะคะ ช่วงเป็นลายนะคะ ติ๋วจะใช้สีพาสเทลก่อนนะคะ ตามด้วยอมยิ้มค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ค่ะ พาสเทลแล้วก็เม็ดเล็ก ตรงนี้ติ๋วขอให้เพื่อนๆทำตามชอบเลยนะคะ แบบมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพื่อนๆมีลูกปัดแบบไหนก็นำออกมาเลยนะคะ อย่าให้ลูกปัดมันอยู่ในกล่องค่ะ ร้อยเสร็จเราก็มาดูลายกันคร่าวๆเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เป็นไงคะ น่ารักไหมคะ เพื่อนๆก็คอยสังเกตนะคะ ติ๋วจะใช้เม็ด stopper ค่ะในการเก็บเอ็นค่ะ ค่อยๆดูนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะการเก็บ stopper นี้เพื่อนๆก็สามารถเอาไปร้อยอย่างอื่นได้นะคะ เช่นสร้อยคอหรือข้อมือค่ะ วันนี้เรามาดูใจเย็นๆกันนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เราร้อยเสร็จเราร้อยย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูสังเกตดูนะคะ stopper มันเม็ดเล็กมันอาจจะทำยากสักหน่อยค่ะ เราก็เว้นเอ็นให้ยาวหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็ร้อยตามไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นการล็อก stopper เอาไว้ค่ะ ดึงค่อยๆดึงค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เราดึงให้แน่นนะคะ ดึงให้ดี จัดระยะให้สวยค่ะเสร็จแล้วจากนั้นก็ใช้คีมนะคะ กด stopper ไว้ค่ะ ค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เรียบร้อย เอ็นมันมีความยาวที่เกินขนาดอยู่ค่ะ เราก็ตัดให้ไม่ต้องตัดให้สั้นมากนะคะ จากนั้นเราก็ปลายเอ็นฝั่งที่เราตัดออกมาเก็บไว้ในลูกปัดค่ะ เป็นการซ่อนเอ็นค่ะ เป็นไงคะ ออกมาแล้วสวยน่ารักค่ะ เราก็จะมาเริ่มร้อยอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ เราก็มาดูนะคะ ลูกปัดเม็ดแรกที่ติ๋วร้อยเก็บเอาไว้นะคะ ที่ติ๋วร้อยลูกปัดล็อกเอาไว้ เราก็จะมาดึงออกนะคะ เราก็เอ็นมันจะงออยู่นิดนึง เราก็ตัดปลายเอ็นเราก็ร้อยต่อเลยค่ะ ร้อยมาจนความยาวได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ เราต้องเผื่ออีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ ว่าเราร้อยเข้ามาในลายของมันด้วยกี่เซนค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มร้อยลายที่เหมือนฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ จากอมยิ้มมาถึงเม็ดพาสเทลนี่กี่เซนเราก็วัดเอาไว้เลยนะคะ ค่ะ เราก็มาร้อยฝั่งตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ลายเหมือนกันค่ะ มันจะได้ดูเก๋ไก๋น่ารักค่ะ เรามาเริ่มร้อยกันเลยนะคะ เราดูฝั่งด้านนู้นร้อยยังไงเราก็ร้อยให้เหมือนกันนะคะ จะได้น่ารักเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆที่ชอบการทำงานฝีมือและงาน DIY นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามติ๋วไว้นะคะ ติ๋วยังมีไอเดียเก๋ๆที่จะมาแนะนำเพื่อนๆกันอีกค่ะ คนไหนที่ชอบการทำงานของคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับติ๋วด้วยค่ะ ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ เก๋ไก๋ค่ะ เรียบร้อยสวยงาม ตรงนี้เพื่อนๆก็มาดูการเก็บ stopper อีกครั้งหนึ่งนะคะ จุดสำคัญของการร้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเก็บเอ็นการเก็บลูกปัดนี่แหละค่ะ ติ๋วจะร้อยไปเรื่อยๆเพื่อนๆสังเกตดูเลยนะคะ ตรงนี้จะเก็บยากนิดนึง ด้วยเอ็นที่ติ๋วเว้นไว้เหลือน้อย เพื่อนๆอย่าเว้นไว้น้อยนะคะ ใจเย็นๆค่อยๆดูค่ะ จากนั้นก็เอาปลายเอ็นใส่เข้าไปในลูกปัดนะคะ เพื่อเป็นการแอบเอ็นค่ะ เอ็นโผล่มาแล้วนะคะ ปลายเอ็นจะเหลือยาวอยู่นิดนึงแล้วก็ตัดปลายเอ็นทิ้งเลยค่ะ เพื่อไม่เห็นปลายเอ็นนะคะ ค่ะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งาน พร้อมจะให้เพื่อนๆแล้วนะคะ ท้ายนี้ติ๋วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการร้อยลูกปัดร้อยสายคล้องแมสนะคะ ค่ะ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามติ๋วไว้นะคะ ติ๋วยังมีไอเดียใหม่ๆมาแชร์เพื่อนๆดูค่ะ ค่ะ ติ๋วขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ